ใครที่ใช้ TikTok วันสองวันนี้คงได้เห็นข่าวชิ้นหนึ่ง พระดังจังหวัดเมืองชล ใช้บริการทางเพศกับหญิงสาว แล้วก็บังคับให้มีการสวิงกิ้ง อันนี้เป็นประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งก็บังคับแม้กระทั่งแฟนของลูกศิษย์ตัวเอง ล่าสุดก็เป็นข่าวหนีออกจากวัด นักข่าวไปดักรออยู่ ปรากฏว่าก็วิ่งอ้าวเลยเพื่อจะขึ้นรถหนีนักข่าว เช้านี้อาตมาก็เห็นคลิปแบบนี้อีก ปรากฏว่า เป็นพระที่จบปริญญาสาม เรียนถึงปริญญาสาม อายุพรรษาสิบแปด แล้วก็มีการลงณหน้าทองให้กับผู้คน ตัวอ้วน <laughs> ซึ่งอันเนี้ยมันบอกชัดเลยว่าการศึกษาในสังคมสงฆ์ ไม่ได้ทำให้พระมีความเป็นพระอย่างแท้จริง ปริญญาสามถ้าจะว่าไม่น้อยก็ไม่น้อย ซึ่งถ้าเรียนอย่างถูกต้องแล้วจะไม่มาทำพิธีลงณหน้าทองโดยกรณีใดๆ เพราะว่าการลงณหน้าทองพระพุทธเจ้าไม่พาทำ รวมทั้งยัญพิธีใดๆที่ไม่ได้ทำให้คนเกิดความเชื่อมั่นในกรรม พระพุทธเจ้าไม่พาทำ ยัญพิธีไหนที่ทำให้คนเชื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฤทธิเดช เชื่อว่าจะพ้นเคราะห์พ้นโศก พ้นเสื่อมพ้นเสียเพียงเพราะมีการกระทำที่เป็นยัญพิธี อันนี้ผิดทางของพุทธละ พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้คนเชื่อมั่นในกรรม สอนให้คนเชื่อว่ากรรมมีวิบาก และทั้งกรรมและวิบากนั้นเป็นของตนไปกับตน ที่สำคัญถ้าใครศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าดีแล้วปฏิบัติดีแล้ว จะเชื่อในปัญญาตรัสรู้ของพระตถาคต ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนอย่างนี้ แต่กรณีพระที่เป็นข่าว เป็นถึงปริญญาสาม แต่ก็ยังไปลงหน้าหน้าทอง และเชื่อว่าการ ลงหน้าหน้าทองหรือว่าเขียนหน้าเขียนอะไรก็แล้วแต่ละที่หน้า ไอ้ที่จะมานั่งเขียนฟรีๆนั่งเมื่อยปวดหลังปวดเอวคงไม่ทำ นะก็น่าจะได้เงิน และจากข่าวบอกว่าก็มีเงินเลี้ยง มอเตอร์ไซค์ ก็น่าจะเป็นทีมลูกศิษย์นะมีเงินเปย์ก็คือมีเงินเลี้ยงนั่นแหละ ลูกศิษย์ที่มีมอเตอร์ไซค์คนนั้นคนนี้ สำนวนข่าวใช้คำว่าฉ่ำเลย ซึ่งอันนี้ใครที่เป็นชาวพุทธโปรดทราบว่าข่าวเช่นนี้ยังจะมีอีก เพราะอะไร เพราะสถาบันสงฆ์ถ้าจะบอกว่าอ่อนแอก็อ่อนแอ ปวกเปียกก็ปวกเปียก และถ้าจะบอกว่าปวกเปียกมาตั้งแต่ ระดับฝ่ายบริหารก็ใช่ ซึ่งถ้าฝ่ายบริหารเคร่งครัดเข้มข้นในธรรมวินัย ก็จะรู้ค่า ธรรมวินัย จากนั้นก็จะกวดขันให้เกิดการศึกษาให้เกิดการปฏิบัติถูกต้องตรงตามธรรมวินัย แต่เมื่อฝ่ายบริหารก็ปวกเปียกป้อแป้ จะเอาความอาหารจากไหนไปบริหารจัดการคนอื่น และทราบว่าพระที่ต้องอาบัติปาราชิกที่เป็นข่าว ปรากฏใน ติ๊กต็อก ท่านเป็นพระวินยาธิการด้วย แล้วก็ทำหน้าที่กวดขันดูแลภิกษุอื่น ให้ปฏิบัติตามธรรมวินัย แต่งตั้งพระแบบนี้ แต่พระแบบนี้ก็ยังเชื่อผิดผิด ยังมอมเมาชาวบ้านให้เชื่อผิดผิด ถ้าเพียงลงหน้าหน้าทอง คนอื่นจะมีเสน่ห์ คนอื่นจะประสบสำเร็จ คนอื่นจะมั่งคั่ง คนอื่นจะโชคดี โอ้ ในโลกนี้มันจะมีคนจนหรือ หมู่บ้านไหนมีคนยากคนจน พระที่เก่งๆแบบเนี้ย ก็ไปลงหน้าหน้าทองให้เขา หมู่บ้านนั้นๆก็จะมั่งคั่งร่ำรวยขึ้น ถ้ามีความรู้จริงแล้วเนี่ย พระก็จะไม่ทำ รวมทั้งฝ่ายบริหาร ถ้ามีความรู้ถูกต้องถูกตรงแล้ว โอ้ พระแบบนี้ไม่แต่งตั้งให้เป็นวินยาธิการเนี่ย และอย่าว่าแต่ไม่แต่งตั้ง ต้องกวดขันให้ เลี้ยงชีพอย่างถูกต้องเหมาะควร จะมาเลี้ยงชีพด้วยเดรัจฉานวิชาอย่างนี้ไม่ได้ แล้วใครที่เป็นชาวพุทธ จำคำของพระพุทธเจ้าไว้เลยว่าทางที่จะมีลาภนั้นทางหนึ่ง ทางที่จะไปพระนิพพานนั้นเป็นอีกทางหนึ่ง ถ้าภิกษุไหนมาอยู่ในสังคมศาสนา แสวงหาลาภ อย่าว่าแต่แสวงหาลาภโดยทางผิด แม้แสวงหาลาภโดยที่ไม่ใช่ทางผิด พูดได้ไงว่าบวชมา รับเงินรับทอง กระทั่งมั่งคั่งกระทั่งร่ำรวย และการรับเงินรับทองนั้นรับจากผู้ที่เขายินดีจะให้ ขณะแสวงหาในลักษณะอย่างนี้ อันนี้ก็ยังชื่อว่าสวนกระแสกับการไปนิพพานละ จะกล่าวไปถึงแสวงหาทรัพย์สินด้วยเดรัจฉานวิชา ขายของอย่างนี้ ขายเหรียญอย่างนี้ หรือปลุกเสกอย่างนี้ หรือว่าทำพิธี ต่อชะตาสะเดาะเคราะห์ให้กับผู้คนอะไรอย่างนี้ บอกใบ้ให้หวยอย่างนี้ เป็นหมอดูอย่างนี้ ไอ้นี่เรียกว่าแสวงหาลาภในทางผิด จะเป็นแสวงหาในทางผิดก็ตาม หรือแสวงหาแม้จะไม่ผิดตรงๆเต็มๆก็ตาม แต่จริงๆอ่ะมันก็ผิด คือญาติโยมเขาไม่รู้ว่า ทำบุญที่ถูกต้องคืออย่างไร ตรงนี้ต้องเป็นหน้าที่ของพระ ที่จะแนะนำที่จะบอกกล่าว อะไรเป็นของควรแก่สมณบริโภค อะไรไม่ใช่ของควรแก่สมณบริโภค อะไรสมณะรับแล้วไม่ผิดศีลไม่ผิดวินัย อะไรรับแล้วผิดศีลผิดวินัย พระเป็นผู้รู้ต้องบอก เพราะคนทำบุญเนี่ยเขาก็เอาภูมิของตัวเองเป็นตัวตั้ง โอ้ยุคนี้สมัยนี้ ถ้าไม่รับเงินรับทอง อ้าว แล้วเวลาเดินทางทำยังไง เวลาไปเรียนทำยังไง เวลาป่วยเจ็บมาทำยังไง ซึ่งที่เขาคิด เขาก็คิดตามภูมิของเขา แล้วก็ทำบุญกับพระด้วยความปรารถนาดี ตรงนี้เป็นหน้าที่ที่พระจะต้องบอก ซึ่งพระที่จะบอกได้ตัวเองก็ต้องเคารพธรรมเคารพวินัย เมื่อตัวเองเคารพธรรมเคารพวินัย ก็จะมีความรู้บอกโยมไปเลยว่า โยม ถ้าเราประพฤติดีปฏิบัติชอบไม่ต้องห่วงเลย คนปวารณาจะมี ท่านถ้าต้องใช้อะไรบอกโยมนะ ท่านถ้าต้องเดินทางบอกโยมนะ และถ้าเขาศรัทธาแล้วก็เหมือนว่าได้ใจเขาแล้ว ถ้าได้ใจแล้วกระเป๋าตังจะไปไหนเสีย อันนี้มันเป็นสัจจะ ฉะนั้นหลายคนที่เป็นชาวพุทธเนี่ยจึงยินดีมากที่ได้เกื้อกูลพระสงฆ์องค์เจ้าที่ตัวเองศรัทธาเลื่อมใส จะหมดเงินเป็นหมื่นจะหมดเงินเป็นแสนแม้จะหมดเงินเป็นล้าน กับพระที่ตัวเองศรัทธาเลื่อมใสเชื่อมั่นว่าท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบหมดเงินเท่าไหร่โยมก็พร้อมให้ นี่วิธีการอย่างนี้มีอยู่ หรืออาจจะไม่ได้มีคนศรัทธาเลื่อมใสถึงขนาดนั้น แต่วัด มีไวยาวัจกร ใครจะช่วยเหลือเกื้อกูลวัดช่วยเหลือเกื้อกูลพระ ก็บอกผ่านไวยาวัจกร หรือถ้าจะทำบุญกับพระก็ถามท่าน ตอนนี้ท่านขาดอะไรบ้าง ที่วัดขาดอะไรบ้าง ถ้าโยมช่วยเหลือเกื้อกูลได้โยมยินดีช่วยเหลือเกื้อกูล ถ้าโยมสะดวกจัดหาให้โยมก็จะจัดหาให้ ถ้าโยมไม่สะดวกก็จะไม่จัดหาให้ คือถ้าพระเนี่ย เคารพธรรมเคารพวินัยก็จะมีภูมิปัญญาที่จะแนะนำบอกกล่าวญาติโยม ญาติโยมก็จะเกิดการทำบุญอย่างถูกต้องถูกตรงขึ้นมา อันนี้ต้องรู้ก่อน เป็นคำของพระพุทธเจ้าที่ท่านบอกไว้ว่าทางที่จะมีลาภนั้นทางหนึ่ง ทางที่จะไปพระนิพพานนั้นเป็นอีกทางหนึ่ง และใครก็ตามที่มาบวชจริงๆแล้วทิศทางของนักบวชคือไปสู่พระนิพพาน เหมือนนักการเมือง ทิศทางของนักการเมืองคือไปสู่ความเป็นสสไปสู่ความเป็นรัฐมนตรีไปสู่ความเป็นนายก ถ้าไม่คิด จะไปเป็นสส ก็ไม่มีใครอีกมาเป็นนักการเมือง ถ้าไปเป็นก็แสดงว่า หมายจะเอาฐานะนั้นไปเบ่ง ไปโอ้อวด ไปหาผลประโยชน์ ในฐานะพระเช่นเดียวกัน พระมีเป้าหมายไปสู่พระนิพพาน แล้วก่อนจะสู่พระนิพพานก็ต้องบรรลุโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ไปโดยลำดับก่อน ฐานะพระคืออย่างนี้ ทีนี้ใครก็ตามมาอยู่ในฐานะนี้แต่ยังแสวงหาลาภสักการะ ยังสะสม มั่งมีมากๆอันนี้ก็ผิดละ อันนี้เอาไว้ตรวจสอบดูได้เลย แต่เนี้ยพูดไปก็จะมีชาวพุทธจำนวนไม่น้อยไม่ศึกษา แล้วก็สนใจแต่ว่าพระไหนมั่งคั่งร่ำรวยถ้าพระไหนมั่งคั่งร่ำรวยพระนั้นมีบารมี อันนี้ผิดมหาศาล ยิ่งมากด้วยทานบารมียิ่งมากด้วยเมตตาบารมีพระยิ่งจนที่สุด ไม่มีอะไรเลยเป็นของของตนแม้บาทหนึ่งสลึงเดียว อาจจะมีของใช้ แต่ไม่มีความยึดติดเป็นตนเป็นของของตน ที่สำคัญท่านจะไม่แสวงหาทรัพย์สิน ถ้าใครเขาเอื้อเกื้อกูลมาด้วยทรัพย์สินท่านก็สละช่วยเหลือเกื้อกูลคนเราอื่นไป แต่ตัวเองเนี่ยจะไม่มี ที่สำคัญจะไม่แสวงหาทรัพย์สิน แล้วศาสนาพุทธบูรณาการมาไม่ช่วยคนได้ทรัพย์สินเงินทอง ช่วยคนให้คนได้มีความรู้ถูกต้องถูกตรง ช่วยคนให้มีสัมมาศรัทธาให้มีสัมมาทิฏฐิให้มีสัมมาปฏิบัติ เพราะเหล่านี้มีแต่จะนำพาผู้มี ไปสู่ความพ้นทุกข์ แต่ช่วยเงิน หากช่วยเงินแล้วเขาไม่มีสัมมาศรัทธา เอาเงินไปใช้ในทางผิดได้อีก เขาไม่มีสัมมาทิฏฐิเขาไม่มีสัมมาปฏิบัติเอาเงินไปใช้ในทางผิดได้อีก ฉะนั้นศาสนาพุทธแต่บูรณาการมาไม่แสวงหาทรัพย์สินและเอาทรัพย์สินมาช่วยคนไม่เลย พระพุทธเจ้าไม่ทำ พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะไม่ทำ แต่ทุกวันนี้มีชาวพุทธโง่ๆ ขออนุญาตใช้คำนี้ มองว่าพระไหน แสวงหาเงินมาเยอะแล้วเอาเงินไปช่วยที่นั่นที่นู่นที่นี่ ท่านมีบารมีท่านทำประโยชน์ ถามจริงๆเถอะ คุณรู้ไหมว่าท่านรับเท่าไหร่และท่านสละออกไปสร้างภาพเท่าไหร่ <laughs> คุณรู้ไหม ถ้ารับมาเท่าไหร่ และท่านสละออกไปสร้างภาพเท่าไหร่ และในขณะที่รับมาอันนี้ก็ผิดแล้ว สร้างรูปรอยที่ไม่ดีเอาไว้ในสังคมศาสนาเรียบร้อยแล้ว อนุชนรุ่นหลังก็เข้าใจเพียงว่าพระ มีหน้าที่หาเงินมาแล้วเอาเงินไปช่วยคนเราอื่น ถ้าองค์ไหนมีเงินช่วยคนเราอื่นได้ องค์นั้นมีบารมี ถ้าการมีเงิน เริ่มต้นด้วยการผิดธรรมวินัย ถ้าการมีเงินเริ่มต้นด้วยการหลอกลวงคนเราอื่น ถ้าการมีเงินนั้นซ้อนแฝงหามาเยอะ มีมากแต่สละออกเพื่อสร้างภาพเพียงเล็กน้อย อันนี้ต้องบอกว่าแค่เริ่มต้นก็เลวละ และจะเชื่อผู้มีบารมีได้ยังไง ถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรงมานั่นคือผู้อัปรีย์ ไม่น่ารัก ไม่ใช่มากบารมี อัปรีย์ ไม่น่ารัก เนี่ยสิ่งเหล่านี้ชาวพุทธต้องเข้าใจให้ถูกต้อง ถ้าเข้าใจไม่ถูกต้อง ก็ หนึ่งส่งเสริมพระที่ท่านไม่ใช่พระ แสวงหาวัดที่ไม่ใช่วัด แล้วกรณีที่เป็นข่าวอาตมาฟันธงเลยว่ายังจะมีอีก เพราะอย่างที่บอกไปว่า มันเป็นความล้มเหลวในระบบบริหาร ถ้าระบบบริหารไม่ล้มเหลวเรื่องอย่างนี้ ไอ้ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะน้อยน้อยลงน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆแต่ศาสนาพุทธถ้าแท้แล้ว พระพุทธเจ้าไม่ได้ฝากไว้กับคณะบุคคลหรือคณะบริหารใดๆไม่ พระพุทธเจ้าฝากศาสนาไว้กับภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา พระพุทธเจ้าฝากศาสนาไว้อยู่ที่บุคคลสี่ฐานะนี้ ภิกษุที่จะเป็นความหวังกับพระศาสนาคือภิกษุที่เคารพธรรมวินัย ใส่ใจในศีล มีความมักน้อยสันโดษ กล่าวง่ายๆว่าถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญา ท่านเหล่านี้จะมีตนเป็นแบบอย่างมีคำสอนที่ถูกต้องถูกตรงและจะเป็นที่พึ่งแก่คนอื่นได้ ภิกษุณีในยะเดียวกัน อุบาสกอุบาสิกาในยะเดียวกัน ถ้าอุบาสกอุบาสิกาไหนมีสัมมาทิฏฐิ คือรู้จัก มรรคมีองค์แปด ว่าคืออย่างไร มีสัมมาศรัทธาคือมีความเชื่อที่ถูกต้อง แล้วก็มีสัมมาปฏิบัติเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่มีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญา พูดได้ไงว่าถ้าอุบาสกอุบาสิกาไหนมีศีล รวมทั้งรู้ในบทปฏิบัติที่ถูกต้องถูกตรง อุบาสิกานั้นอุบาสกนั้นจะเป็นผู้ปกป้องจะเป็นผู้ดูแลพระศาสนา ส่งเสริมก็ส่งเสริมอย่างถูกต้อง ติติงทักท้วงก็ติติงทักท้วงอย่างถูกต้อง แต่ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อ นักบวช ตัวเองก็ไม่มีศรัทธา เรียนเยอะเรียนมากแต่ศรัทธายังไม่ถูกต้องเลย อย่างที่ยกตัวอย่าง เป็นปริญญาสาม ซึ่งถ้ามีศรัทธาถูกต้องแล้วถามว่าเขาจะไปลงหน้าหน้าทองให้คนอื่นไหม ไม่ละ และอย่าว่าแต่ประเรียนสาม ประเรียนเก้า ยังไปรับรองหลวงปู่หลวงตาที่ท่านปลุกเสกพระเครื่อง <laughs> เป็นประเรียนเก้า เนี่ยและได้มาเห็นบทบาทของ ผู้ที่ได้ประเรียน แต่แสดงออกในเรื่อง หลักธรรมคำสอน เราดูแล้วก็ยังไม่ได้มีศรัทธาที่ถูกต้องถูกตรงอะไรเลย <laughs> ผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนก็มี เนี่ยเคยมีประเด็นกล้าบอกว่าการบรรลุธรรมในศาสนามีได้แค่ครั้งเดียว เป็นถึงประเด็นเก้า ตัวอย่างในพระไตรปิฎกมีเยอะแยะ ยสกุลบุตรฟังธรรมครั้งที่หนึ่งได้บรรลุโสดาบัน ฟังธรรมครั้งที่สองบรรลุความเป็นอรหันต์ กลุ่มปัญจวัคคีย์ฟังธรรมครั้งที่หนึ่งได้ดวงตาเห็นธรรม ฟังครั้งที่สอง ฟังเรื่องอนัตตลักขณสูตรได้บรรลุความเป็นพระอรหันต์ พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะฟังธรรมครั้งแรกได้ดวงตาเห็นธรรม มาบวชปฏิบัติอยู่เจ็ดวัน พระโมคคัลลานะบรรลุความเป็นอรหันต์ พระสารีบุตรใช้เวลาสิบห้าวันบรรลุความเป็นพระอรหันต์ แต่ประเรียนเก้า บอกการบรรลุธรรมมีได้แค่ครั้งเดียว ฉะนั้นการศึกษาในสังคมสงฆ์ณ ปัจจุบันวันนี้ ถ้า ไม่มุ่งเน้นศึกษาในภาคปฏิบัติ ใส่ใจในการเจริญสติจริงๆใส่ใจในการรักษาศีลจริงๆเคารพในวินัยจริงๆถ้าไม่มีการปฏิบัติที่ถูกต้อง เรียนขนาดไหนก็ไม่มีทางที่จะเกิดความรู้ที่ถูกต้องขึ้นมาได้ แต่ถ้าเราปฏิบัติ อันนั้นเราจะเกิดความรู้ที่ถูกต้องและสามารถตรวจสอบตำราเรียนอันไหนถูกอันไหนไม่ถูกได้ด้วย และอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ได้ไปศึกษาคัมภีร์ตำราที่ไหน ศึกษาเข้ามาที่กายอันมีประมาณวาประกอบพร้อมด้วยสัญญาและใจนี้ มีสติ มีศีล มุ่งสู่สมาธิ แล้วก็ หมั่นพิจารณาในทางปัญญา แต่ต้องบอกก่อนว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสะสมศีลสมาธิปัญญามานับภพนับชาติไม่ได้แล้ว บอกแล้วก็บอกอีกก่อนที่ท่านจะมาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นอริยะมาก่อน โสดาบันเลยมาแล้วสกทาคามีเลยมาแล้วอนาคามีก็เลยมาแล้วอรหันต์ก็เลยมาแล้ว แล้วก็เป็นพระโพธิสัตว์ แต่ในเมืองไทยเนี่ยเรียนกันมาแบบผิดๆอนาคามีแล้วไม่เกิดอีกอรหันต์แล้วไม่เกิดอีก อันนี้เรียนมาผิด ทำไมอนาคามีทำไมอรหันต์จะเกิดอีกไม่ได้ ถ้าท่านปรารถนาโพธิญาณการเกิดก็ยังจะมี แต่พวกนั้นศึกษากันเนี่ยไม่ได้อ่านจิตวิญญาณเลย ถ้าอ่านจิตวิญญาณจะรู้อยู่ว่าจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง หมดกามแล้วหมดโกรธแล้ว จะไม่กลับมาเกิดได้ แต่ถ้ายังมีสัญเจตนา ยังมีอัจฉาสัยเปี่ยมกรุณา ปรารถนาให้คนอื่นได้รู้ในแนวทางหมดกามหมดโกรธ ให้คนอื่นได้ปฏิบัติเพื่อหมดกามหมดโกรธ แล้วอยากจะส่งต่อให้เขา เมื่อจิตยังมีสัญเจตนาอย่างนี้ จิตจะไม่จบ เป็นพระอรหันต์ก็เหมือนกัน ล้างกามตัณหาได้แล้ว ล้างภวตัณหาได้แล้ว ล้างวิภวตัณหาได้แล้ว กิเลสตัณหาอุปทานล้างได้หมด แรงเหนี่ยวนำฝ่ายต่ำที่จะเหนี่ยวนำจิตวิญญาณให้เกิด ให้ยังลงสู่ขันธ์ไม่มีละ แต่ถ้าใครศึกษาเรื่องจิตวิญญาณมามากพอก็จะรู้ สิ่งที่เหนี่ยวนำให้จิตวิญญาณไปต่อ ไม่ได้มีแค่กิเลสตัณหาอุปทานเท่านั้น เมตตาชาใสก็เหนี่ยวนำให้จิตวิญญาณไปต่อ ปณิธาน ก็เหนี่ยวนำให้จิตวิญญาณไปต่อ พระโพธิสัตว์ เกิดด้วยเมตตาชาใส อัครสาวก หรืออสีติมหาสาวกเกิดด้วยปณิธาน อสีติมหาสาวกหลายท่านเคยพบเจอพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆมา เคยบวชเคยปฏิบัติ โสดาบันเนี่ยท่านได้กันมา ง่ายๆ ก็คนยุคนี้สมัยนี้ไม่เจอพระพุทธเจ้าเนี่ยโสดาบันยังเยอะแยะเลย สกทาคามีก็เยอะแยะ สกทาคามีคือใคร คือผู้ที่โทสะเบาบางโลภะเบาบางราคะเบาบาง มาปฏิบัติธรรมสิบปียี่สิบปีทำไมจะไม่ได้ สกทาคามี อนาคามีถ้ารู้ถูกทางแล้ว อนาคามีก็ไม่ได้สูงส่งสุดสาวสอย อรหันต์ก็มีผู้ที่ประกาศอยู่ หลวงตาบัวก็ประกาศว่าตัวเองเป็นอรหันต์ ท่านสมณโพธิรักษ์ท่านก็ยืนยันว่าท่านก็เป็นอรหันต์ โดยจริงยังมีอีกนะ อันนี้ขนาดไม่ได้เจอพระพุทธเจ้านะ แต่ระดับอสีติมหาสาวกเนี่ยได้เจอพระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรมในพระศาสนา การเป็นอริยบุคคลจะยากอะไร แต่แม้จะเป็นอริยบุคคล แม้จะรื้อสางกิเลสตัณหาอุปทานออกแล้ว แต่ถ้ายังมีปณิธาน ปรารถนาจะเป็นผู้เลิศ ในสังคมศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง เช่นอย่างพระอุบาลีอย่างเงี้ย ปรารถนาจะเป็นผู้เลิศด้านทรงวินัย จำ กฎกติกาในสังคมสงฆ์เอาไว้อธิบาย ให้ สาวกของพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆที่ไม่เก่งไม่ชำนาญด้านนี้ ได้มีผู้สอบถาม คือท่านจะทรงวินัย ให้คนอื่นได้สอบถาม หรือตัวเองจะได้เป็นผู้วินิจฉัย ข้อวินัยเป็นอย่างไร หรืออย่างพระกัสสปะอย่างเงี้ย เป็นเลิศด้านเคร่งครัดขัดเกลา ถ้าเราเนี่ยเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีก ฉะนั้นการเกิดมันไม่ใช่แค่ กิเลสตัณหาอุปทานเท่านั้นที่เหนี่ยวนำจิตวิญญาณ จริงอยู่กิเลสตัณหาอุปทานนำเกิดมีอยู่ เมตตาชาสายนำเกิดมีอยู่ ปณิธานนำเกิดก็มีอยู่ แต่ผู้ที่ศึกษา คัมภีร์ตำราในศาสนาไม่ได้เรียนรู้เรื่องจิต อ่านจิตอย่างที่อาตมากล่าวไม่ออก ก็เชื่อเป็นท่อนๆไป เชื่อเป็นท่อนๆไป อาตมาถึงบอกว่าคุณจะศึกษาขนาดไหน อย่าว่าแต่ปริญญาเก้าต่อให้ได้ปริญญาสิบแปด แต่คุณไม่ได้เคารพในวินัย ไม่ได้ใส่ใจรักษาศีล กล่าวง่ายๆว่าปฏิบัติไม่ถูกต้องไม่ถูกตรง การรู้แจ้งรู้จริงก็ไม่เกิด อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านรู้แจ้งรู้จริงเพราะท่านปฏิบัติเข้ามาในตัวเอง มาเรียนรู้ที่กายมีประมาณวาประกอบพร้อมด้วยสัญญาและใจ กระทั่งท่านรู้แจ่มแจ้ง ในกิเลสตัณหาอุปทาน ในอุบายถ่ายถอนกิเลสตัณหาอุปทาน แล้วก็เอามาเอ่ยออกบอกกล่าว แล้วก็ปรากฏเป็นคัมภีร์ขึ้น แต่ทุกวันนี้คนศึกษาธรรมะ ไปมุ่งเน้นที่คัมภีร์มากกว่าที่จะมุ่งเน้นเข้ามาสู่การลงมือปฏิบัติที่ตัวเอง นี่แหละอาตมาถึงบอกว่าเมื่อการศึกษาในสังคมศาสนา ไปผิดทางอยู่โดยมาก ฉะนั้นปัญหา ในสังคมศาสนามันจะไม่หมดง่าย ถ้าศึกษาและเจริญก้าวหน้าศึกษาอย่างถูกต้องถูกตรง ความแกล้วกล้าหาญก็จะมี ความเป็นแบบอย่างที่ดีก็จะมี ไม่แคแยแสต่อลาภสักการะ ไม่มุ่งหาผลประโยชน์ มุ่งเอื้อเกื้อกูลคนเราอื่นเป็นสำคัญ เนี่ยจะทำในลักษณะอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นประเด็นธรรมะ เอามากล่าวสู่กันฟัง เหตุคือทุกวันเนี้ย ชาวพุทธก็ยังเลือกพระ ถ้าจะบอกว่าไม่ถูก อันนี้ก็มีอยู่เยอะที่เลือกไม่ถูก เลือกวัดไม่ถูก อันนี้ก็มีอยู่เยอะที่ยังเลือกไม่ถูก <laughs> ดูแค่ว่าที่ไหน หรูหรา ดัง หรือว่าที่ไหนมีอะไรให้ตัวเองเนี่ยไปกราบไหว้ไปอ้อนขอวอนขอ ก็ไปกันในสถานที่อย่างนั้น ทั้งที่ศาสนาพุทธนี่ไม่ใช่ศาสนาที่พาให้คนเป็นขอทานทางจิตวิญญาณ เอาแต่อ้อนขอวอนขอ ศาสนาพุทธไม่ได้พาคนเป็นอย่างนั้นเลย ศาสนาพุทธพาคนมาเชื่อมั่นในกรรม ศาสนาพุทธพาคนมามีปัญญารู้แจ้งความจริงของชีวิต เพราะมีแต่รู้แจ้งความจริงของชีวิต นั่นแหละจึงจะเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์โดยประการทั้งปวง
พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรม เป็นผู้งดงามด้วยความปฏิบัติดี เป็นหมู่แห่งพระอริยะ ผู้ประเสริฐศรี ขอน้อมเป็นที่พึ่งอันบวร ผู้ตามรอยบาทพระพุทธองค์ ปฏิบัติตรง รู้ธรรมสิ้นทุกทายถอน เป็นบุรุษสี่คู่ ลุตามขั้นตอนห่างไกลไฟร้อนกิเลสตัณหา ผู้ควรแก่ลาภสักการะ ที่คนถวาย ควรแก่การกราบไหว้ เชิดชูบูชา คือทรงสาวก ของศาสดา ที่ตั้งศรัทธาแห่งสังฆคุณ ผู้เป็นประหนึ่งดังพื้นเนื้อนา ที่ปลูกศรัทธาได้หว่านต้นกล้านาบุญ ให้งอกงามเกิดเป็น ดอกผลต้นทุนบนเส้นทางบุญองค์ศาสดา